ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สื่อคาด ETH ได้คุมต่อหลังบอร์ดผีประชุม 6 ชั่วโมง เดอะไทม์สื่อผู้ดีรายงานเอริค เทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซอแววรอดพ้นการโดนปลดภายหลังการประชุมกว่า 6 ชั่วโมงของบอร์ดบริหาร ไม่ปรากฏข้อสรุปสู่สาธารณะเดอะไทม์สื่อผู้ดีรายงานเอริค เทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซอแววรอดพ้นการโดนปลดภายหลังการประชุมกว่า 6 ชั่วโมงของบอร์ดบริหารไม่ปรากฏข้อสรุปสู่สาธารณะวันอังคารที่ผ่านมาเซอร์จิมแรดคลิฟกับโจเอลเกลเซอร์เจ้าของร่วมปีศาจแดงเข้าประชุมกับผู้บริหารทั้งเซอร์เดฟเบลฟอร์ดโอมาเบลาดาแดนแอชเวิร์ธและเจสันวิลคอกส์ณสำนักงานใหญ่อินีออสกรุงลอนดอนผู้บริหารแมนเต็ดจัดประชุมตามวาระประจำเดือนอยู่แล้วแต่ผลงานออกสตาร์ทฤดูกาลอันย่ำแย่ของทีมทำให้คาดว่าอนาคตเทนฮากจะเป็นหนึ่งในประเด็นหารืออย่างไรก็ตามภายหลังการประชุมตั้งแต่ 10 นาฬิกาจนเกือบถึง 17 นาฬิกาจบลงยูไนเต็ดไม่มีการแถลงต่อสาธารณะถึงข้อสรุปและสื่อก็คาดว่านั่นคือข่าวดีสำหรับเทนฮาก สำนักข่าวแดนผู้ดีส่งคนไปดักรอสัมภาษณ์หน้าสำนักงานแต่ไม่ได้ความคืบหน้าเพราะแรดคลิฟกับเบลฟอร์ดต่างพากันเดินออกประตูหลังแล้วขึ้นรถจากไปอย่างรวดเร็วเฮดโค้ชชาวดัตช์ไม่มีส่วนร่วมกับการประชุมนี้และอาศัยช่วงพักเบรกทีมชาติสำหรับหยุดพักผ่อนโดยแหล่งข่าวเพิ่มเติมเจ้าตัวก็ไม่รับแจ้งว่าตำแหน่งอยู่ภายใต้อันตรายแต่อย่างใด ยักษ์ใหญ่เมืองแมนเชสเตอร์จะกลับมาแข่งอีก2สัปดาห์หน้าเปิดบ้านพบเบรนท์ฟอร์ดและเทนฮากกำลังเตรียมตัวสำหรับคุมทีมนัดดังกล่าว แม็กควายอัปเดตอาการบาดเจ็บตัวเองหลังเจอโรคเดี้ยงเล่นงานเกมแมนยูเจ้าแอสตันวิลล่าแฮร์รี่แม็กควายกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดว่าตนน่าจะใช้เวลาพักไม่กี่สัปดาห์หลังเจอโรคเดี้ยงเล่นงานจากเกมพรีเมียร์ลีกที่บุกเสมอแอสตันวิลล่า 0-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หงุดหงิดที่ได้รับบาดเจ็บเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาปรากฏหลังทีมชาติอังกฤษระบุผ่านบัญชีอินสตาแกรมของเขาจะต้องพักรักษาตัวเป็นเวลา 2-3 สัปดาห์แต่ผมจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมแข้งวัย 31 ปีออกสตาร์ตตัวจริงในเกมกับวิลล่าในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคู่กับจอห์นนี่อีแวนส์แต่เขาไม่สามารถเล่นจนจบเกมได้และโดนเปลี่ยนออกในช่วงพักครึ่งแรกเหตุเพราะมีปัญหาบาดเจ็บ สำหรับแม็กควายลงเล่นให้กับแมนเต็ดไปแล้ว 9 นัดทุกรายการในฤดูกาลนี้ทำไป 1 ประตู เดวิด มอยส์กุนซือสกอตติชแสดงความเห็นใจเอริค เทน ฮากนายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โดนความกดดันมหาศาลในการนั่งคุมทัพที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อปี 2013 มอยเซ็นสัญญายาว 6 ปีเข้ามารับไม้ต่อจากเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน อย่างไรก็ดีในเดือนเมษายน 2014 เขาโดนปลดออกจากตำแหน่งหลังคุมทีมไม่ครบปี มอยส์กล่าวถึงสถานการณ์ของโค้ชชาวดัตช์ว่าเอาละผมเคยอยู่ที่นั่นผมรู้เรื่องนี้ดีเลยผมรู้ว่านี่คือสโมสรที่น่าเหลือเชื่อซึ่งมีความกดดันมากมายทุกคนต้องการพูดถึงเรื่องนี้สำหรับผมแล้วนี่คือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งถูกพูดถึงไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่เมืองไหนดังนั้นมันมาพร้อมกับแนวความคิดที่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการชัยชนะกองเชียร์อยากชนะและผู้จัดการทีมทุกคนที่เข้ารับงานก็ต้องการเอาชนะเช่นกันคริสตันตั้งคำถามมัตทาเดลิกกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าอาจใช้เวลาในยิมมากเกินไปทำให้เขาดูอืดอาดเมื่ออยู่ในสนามเดอลิกย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิกเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วหลังจากลงเป็นตัวจริงในลีก 4 นัดติดต่อกันดาวเตะชาวดัตช์ก็ถูกดรอปเป็นตัวสำรองในเกมที่เสมอแอสตันวิลล่า 0-0 เมื่อวันอาทิตย์ก่อนถูกส่งลงแทนแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ได้รับบาดเจ็บช่วงพักครึ่ง ในตอนแรกเดอลิกถูกมองว่าจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงแผงเกมรับให้ดีขึ้นอย่างไรก็ตามเขาถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงขั้นพอสโคบอกว่ากองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไม่ได้ยกระดับจากแม็กไกวร์เลยขณะเดียวกันซัตตันมองว่าดาวเตะวัย 25 ปีอาจเล่นเวทมากเกินไปโดยแสดงความเห็นผ่านเดลี่เมลว่าเขาใช้เวลาอยู่ในยิมมากเกินไปผมหมายถึงคนส่วนใหญ่จำเป็นต้องเข้ายิมนะแต่ตอนที่เขาอยู่อาแจ็คและกำลังก้าวขึ้นมาใหม่ๆเขาไม่เพียงแค่แข็งแกร่งเท่านั้นแต่เขายังคล่องแคล่วอีกด้วยแต่ตอนนี้เขาดูเทอะทะยังไงชอบกลโดยการที่แม็กไกวร์เจ็บและต้องพักราว 2-3 สัปดาห์เดลิกมีแนวโน้มที่จะกลับมาเป็นตัวจริงเมื่อปีศาจแดงพบกับเบรนท์ฟอร์ดหลังพักเบรกทีมชาติในวันที่ 19 ตุลาคมนี้ปัจจุบันแมนเต็ดรั้งอันดับที่ 14 ของตารางโดยมีเพียง 8 คะแนนเท่านั้นจาก 7 นัด ร่วงไปที่ 14 ฮอตช็อตงง ETH บอกผีมาถูกทางอลัน เชียเรอร์ตำนานทีมชาติอังกฤษไม่เห็นด้วยกับเอริค เทน ฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ย้ำว่าทีมของเขากำลังเดินหน้าไปถูกทางแล้วอย่างไรก็ดีผลเสมอในเกมที่วิลล่าพาร์คทำให้ปีศาจแดงตกไปอยู่อันดับ 14 บนตารางคะแนนจากการมีเพียง 8 แต้มจาก 7 เกมห่วยสุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรในยุคพรีเมียร์ลีกเชียเรอร์กล่าวว่าผมไม่คิดว่าเขาช่วยเหลืออะไรตัวเองเลยนะ ตอนที่เขาพูดว่าเรากำลังไปบนเส้นทางที่ถูกต้องนั้นก่อนหน้าสุดสัปดาห์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับ 13 ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 14 เจาะ 4 ประเด็นที่บอร์ดบริหารแมนยูต้องทำการบ้านในช่วงพักเบรกทีมชาติ 1. เกมรับดีขึ้นหรือไม่ จอห์นนี่ อีแวนส์และแฮร์รี่ แม็กไกวร์ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมกับวิลล่าแบบสุดเซอร์ไพรส์ขณะที่มัตไทเดลิกและลีสโดมาติเนสต้องกลายเป็นตัวสำรองในรอบหลายเกม ซึ่งการตัดสินใจของเทนฮากสร้างความแปลกใจให้กับทุกคน นับตั้งแต่เทนฮากได้รับการแต่งตั้งเมื่อซัมเมอร์ปี 2022 ไม่มีทีมในพรีเมียร์ลีกทีมใดเสีย 3 ประตูต่อเกมขึ้นไปในทุกรายการมากกว่าที่แมนเต็ดทำโดยจำนวนรวมทั้งหมดที่ 24 ครั้งและใน 62 เกมนับตั้งแต่เริ่มฤดูกาลที่แล้ว พวกเขาเสียมากกว่า 2 ประตูต่อเกมถึง 31 นัด มากที่สุดในบรรดาทีมพรีเมียร์ลีก ปัจจุบันเทนฮากยังไม่มีคู่กองหลังตัวกลางที่ยืนเป็นหลัก ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องแก้ปัญหาโดยเร็วที่สุดเพื่อความมั่นคงในแนวรับ 2. ปัญหาเกมรุก หากสถิติแนวรับของแมนเต็ดสร้างผลกระทบทำให้พวกเขาหล่นไปอยู่อันดับ 14 ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก แต่ในทางตรงกันข้าม เกมรุกก็ดูสิ้นหวังเช่นกัน โดยปีศาจแดงยิงได้เพียง 5 ประตูจาก 7 เกมแรกในลีก และมีเพียงเซาท์แฮมป์ตันที่ต้องดิ้นรนเท่านั้น ที่ยิงได้น้อยกว่าในจำนวน 4 ประตู เมื่อมองไปที่บรรดากองหน้าแต่ละคนของแมนยูไนเต็ดก็ทำผลงานในซีซั่นนี้ฝืดสุดๆ มาคัส แรชฟอร์ดยิงไป 4 ประตูจาก 11 เกม ราสมุส ฮอยลุนยิงไป 1 ประตูจาก 5 เกม และโจชัว เซิร์กซีที่เพิ่งย้ายมาใหม่ก็ยิงได้ 1 ประตูจาก 10 เกม แน่นอนว่านี่เป็นสถิติที่แย่ที่สุดของแมนยูไนเต็ดนับตั้งแต่ฤดูกาล 1972 ถึง 1973 ที่พวกเขาทำได้เพียง 4 ประตูจาก 7 เกมแรกในลีก 3. ฟอร์มการเล่นในภาพรวมย่ำแย่แมนยูไนเต็ดและเทนฮากอาจพอใจกับผลเสมอที่วิลล่าพาร์คหลังจากทีมของอูไนเอเมรีโค้ชชาวสเปนเพิ่งโชว์ฟอร์มแกร่งเปิดบ้านเชือดไบเยิร์นมิวนิก 1-0 ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ในภาพรวมมันน่าผิดหวังสุดๆขณะเดียวกันเทนฮากยังทำให้แมนยูไนเต็ดออกสตาร์ทแย่ที่สุดนับตั้งแต่ปี 1989 ถึง 1990 และการได้เห็นผู้เล่นในซุ้มมานั่งสำรองที่มีมูลค่ารวมกันกว่า 300 ล้านปอนด์อย่างอันโตนี่ กาซิมิโร่ มาร์ติเนส เดอลิก เซิร์กซี และมาเนล อูกาเต้ มันเป็นเรื่องที่ต้องขบคิดอย่างหนัก ตอนนี้แมนยูไนเต็ดไร้ชัยชนะมา 5 เกมรวมทุกรายการแล้ว ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบ 5 ปีที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ โดยรายการโปรแกรมหลังพักเบรกทีมชาติเริ่มต้นด้วยเกมเหย้ากับเบรนท์ฟอร์ด เยือนเฟเนบาเช่ของโชเซ่ มูรินโญ่ในยูโรปาลีก เยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ด เยือนและเล่นในบ้านกับเลสเตอร์ซิตี้ ซึ่งเรียกได้ว่าหนักสุดๆ 4. การพักเบรกทีมชาติเป็นเวลาที่เหมาะสมในการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ช่วงพักเบรกทีมชาติมักเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีม แต่เทนฮากคงหวังว่าผลเสมอ 2 นัดกับ FC ปอร์โตและวิลล่าจะช่วยยื้อเวลาออกไป ซึ่งบางทีหากเกมล่าสุดจบลงด้วยความปราชัย เขาอาจโดนไล่ออกแล้วก็ได้ ช่วงเบรกฤดูกาลนี้เปิดโอกาสให้บอร์ดบริหารแมนเต็ดและเทนฮากมีเวลาพูดคุยกัน และหาทางแก้ไขปัญหา โดยก่อนเกมกับวิลล่าและคลิฟยืนยันว่าอนาคตของอดีตกุนซืออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตนเองเพียงคนเดียว ขณะเดียวกันยังมีตัวเลือกที่น่าสนใจให้บอร์ดบริหารแมนเต็ดพิจารณาอาทิเกเรต เซาเกต เกรแฮม พอตเตอร์ โทมัส ทูเคิล ลุดฟานิสเตอรอย ซิโมเน อินซากีและคีแรน แมคเคนนาซึ่งต้องรอดูว่าเทนฮากจะยังอยู่รอดหรือไม่ ผู้ช่วยผิดเว็บรับบรูโน่ไม่ควรแดงฮาเวิร์ดเว็บประธานองค์กรเปาเปิดเผยคลิปเสียงผู้ช่วยผู้ตัดสินคือเบื้องหลังจังหวะผิดพลาดให้บรูโน่แฟร์นันด์โดนใบแดงที่ไม่สมควรได้ในเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์คาบ้าน 3-0 จังหวะปัญหาบิ๊กแมตช์ปลายเดือนก่อนบรูโน่เข้าปะทะใส่เจมส์ แมดิสันช่วงปลายครึ่งแรกทำให้คริสคาวานาเป่าในสนามแจกแดงโดยตรงจนทีมเหลือ10คนขณะสกอร์ตาม 1-0 มันคือการปะทะที่ย่ำแย่มากและเป็นใบแดงแน่นอน 100% เว็บเปิดคลิปเสียงเผยถ้อยคำที่ผู้ช่วยผู้ตัดสินในสนามแจ้งต่อคาวานาฟ ห้อง VAR ภายใต้เปาปีเตอร์แบงค์ขอไม่ตัดสินใจเองมันเป็นการยกเท้าสูงระดับหน้าแข้งแต่ไม่โดนปุ่มสตั๊ดเขาไม่มีเจตนาเล่นบอลแต่มีการลื่นเกิดขึ้นผมคิดว่าเป็นจังหวะที่ผู้ตัดสินในสนามต้องตัดสินใจ คาวานัฟตัดสินใจแจกใบแดงโดยไม่มีการดูจอข้างสนามแต่แมนเต็ดยื่นอุทธรณ์จนบรูโน่พ้นผิดในภายหลังและเว็บก็เห็นตรงกันการยกเลิกใบแดงบรูโน่แฟร์นันด์คือคำตัดสินที่ถูกต้องของกรรมการการอุทธรณ์เว็บกล่าวในรายการตอนล่าสุดกับไมเคิลโอเว่นเราได้ยินผู้ช่วยผู้ตัดสินบอกว่ามันคือการปะทะที่เป็นใบแดงและผู้ตัดสินในสนามก็รับฟังคำแนะนำ VAR การปะทะเกิดขึ้นในตำแหน่งที่สูงแต่เกิดขึ้นต่อจากการลื่นผู้ช่วยผู้ตัดสินยืนอยู่ในมุมมองเปิดกว้างที่เห็นเหตุการณ์ดีกว่าผู้ตัดสินหลักแล้วคิดว่าแฟร์นันไม่มีเจตนาเล่นบอลผู้ช่วยผู้ตัดสินเห็นว่าแฟร์นันกำลังเปิดปุ่มใส่หน้าแข้งคู่แข่งและหากเป็นแบบนั้นจะสมควรใบแดงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นแค่การอ่านสถานการณ์ผิดพลาดไปเล็กน้อย VAR ควรแจ้งให้ผู้ตัดสินไปดูจอข้างสนาม ขณะเดียวกันความคิดเห็นของผู้ตัดสินในห้อง VAR ไม่ได้ผิดพลาดอย่างชัดเจนเขาพิจารณาจังหวะนี้อย่างมืออาชีพและเห็นว่าตำแหน่งที่ปะทะอยู่สูงโดยแฟร์นันไม่มีเจตนาเล่นบอล และมีการใช้แรงพอสมควร หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ